อย่าให้การโตเป็นผู้ใหญ่ทำให้เราคุยกับแม่น้อยลง ผมเขียนบทความนี้เพื่อใช้เตือนตัวเอง เพราะยิ่งอายุมากขึ้น โดยไม่ตั้งใจ ผมพบว่าตัวเองคุยกับแม่น้อยลง อาจเป็นเพราะความง่วงในตอนเช้า อาจเป็นเพราะการงานที่ยุ่งระหว่างวัน อาจเป็นเพราะความเหนื่อยล้าตอนเย็น อาจเป็นเพราะความง่วงตอนกลางคืน หลายๆเหตุผล ข้ออ้างที่เราใช้บอกตัวเอง เกี่ยวกับการที่เราคุยกับแม่น้อยลง ทั้งที่ยิ่งอายุมากขึ้น บทสนทนาของเรายิ่งเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับแม่ คนเป็นแม่ส่วนใหญ่มีความสุขเสมอที่ได้รับฟังเรื่องราวของลูก มีความสุขเสมอที่ลูกโทรหาหรือมาหา ในขณะที่แต่ละวันเราต้องเจอคนไม่น้อย ที่เราไม่ได้อยากเจอ แต่ก็ต้องยิ้มให้ ไม่ได้อยากคุย แต่ก็ต้องทักทาย แต่กับคนที่รักเราที่สุด และรอคอยเรามากที่สุด บางครั้งเรากลับมีเวลาให้เขาน้อยที่สุด อย่าให้การโตเป็นผู้ใหญ่ ขยายระยะห่างระหว่างเรากับแม่ เพราะสำหรับแม่เรายังเป็นเด็กน้อย เป็นลูกของแม่เสมอ ไม่ต้องใช้เวลามาก แค่แบ่งเวลาในทุกวันอย่างสม่ำเสมอ พูดคุยกับแม่ รับฟังเรื่องราวของแม่ แล้วในวันที่เหนื่อยล้า เราจะกลับมานึกขึ้นได้ว่า เรายังมีคุณค่าสำหรับคนหนึ่งคน คนที่อยู่กับเรามาทุกช่วงเวลา คนที่รักเรามากที่สุด แม่ ที่มาบทความ หัวใจเพื่อหัวใจ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด อย่าให้การโตเป็นผู้ใหญ่ทำให้เราคุยกับแม่น้อยลง ผมเขียนบทความนี้เพื่อใช้เตือนตัวเอง เพราะยิ่งอายุมากขึ้น โดยไม่ตั้งใจ ผมพบว่าตัวเองคุยกับแม่น้อยลง อาจเป็นเพราะความง่วงในตอนเช้า อาจเป็นเพราะการงานที่ยุ่งระหว่างวัน อาจเป็นเพราะความเหนื่อยล้าตอนเย็น อาจเป็นเพราะความง่วงตอนกลางคืน หลายๆเหตุผล ข้ออ้างที่เราใช้บอกตัวเอง เกี่ยวกับการที่เราคุยกับแม่น้อยลง ทั้งที่ยิ่งอายุมากขึ้น บทสนทนาของเรายิ่งเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับแม่ คนเป็นแม่ส่วนใหญ่มีความสุขเสมอที่ได้รับฟังเรื่องราวของลูก มีความสุขเสมอที่ลูกโทรหาหรือมาหา ในขณะที่แต่ละวันเราต้องเจอคนไม่น้อย ที่เราไม่ได้อยากเจอ แต่ก็ต้องยิ้มให้ ไม่ได้อยากคุย แต่ก็ต้องทักทาย แต่กับคนที่รักเราที่สุด และรอคอยเรามากที่สุด บางครั้งเรากลับมีเวลาให้เขาน้อยที่สุด อย่าให้การโตเป็นผู้ใหญ่ ขยายระยะห่างระหว่างเรากับแม่ เพราะสำหรับแม่เรายังเป็นเด็กน้อย เป็นลูกของแม่เสมอ ไม่ต้องใช้เวลามาก แค่แบ่งเวลาในทุกวันอย่างสม่ำเสมอ พูดคุยกับแม่ รับฟังเรื่องราวของแม่ แล้วในวันที่เหนื่อยล้า เราจะกลับมานึกขึ้นได้ว่า เรายังมีคุณค่าสำหรับคนหนึ่งคน คนที่อยู่กับเรามาทุกช่วงเวลา คนที่รักเรามากที่สุด แม่ ที่มาบทความ หัวใจเพื่อหัวใจ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด